เสียเวลาทั้งวันเพราะความโง่เขลาของจอนนี่กับการดำเนินคดี วันนี้ทั้งวันต้องเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลย หากต้นเหตุมาจากความโง่เขลาของจอนนี่ คนเดียวที่คิดว่าเขาเข้าใจกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมดี ทั้งที่ในความเป็นจริงเขาแทบไม่รู้อะไรเลยแต่กลับกล้าเดินเรื่องดำเนินคดีราวกับตัวเองเป็นทนายความมือหนึ่ง เรื่องเริ่มจากปัญหาธรรมดาเล็กน้อยที่สามารถพูดคุยและตกลงกันได้ แต่จอนนี่กลับเลือกจะฟ้องศาลทันทีโดยไม่ได้ศึกษาข้อเท็จจริงหรือกฎหมายเบื้องต้นเลย ไม่เตรียมเอกสารไม่เข้าใจขั้นตอนและที่เลวร้ายที่สุดคือเขากลับลากทุกคนไปขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยความมั่นใจผิดๆของตัวเอง ในชั้นศาลเขาไม่สามารถตอบคำถามของผู้พิพากษาได้ พูดวกวนใช้คำผิดประเด็นและยื่นเอกสารที่ไม่มีน้ำหนักทางกฎหมาย สุดท้ายศาลต้องเลื่อนนัดเพราะการเตรียมตัวของเขาทำให้การพิจารณาคดีไม่สามารถดำเนินต่อได้ นั่นหมายถึงเวลาของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ทั้งเจ้าหน้าที่ศาล ฝ่ายคู่กรณีพยานและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ถูกเผาทิ้งไปเปล่าๆ ความโง่เขลาของจอนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการขาดความรู้ แต่ยังเป็นความไม่รับผิดชอบต่อเวลาของคนอื่นอีกด้วย การยื่นฟ้องมั่วซั่วหรือดำเนินคดีด้วยความรู้ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้ทำให้ใครได้ประโยชน์มีแต่ทำให้เรื่องบานปลายและเสียหายกันไปหมด หากเขาใช้เวลาเพียงนิดเดียวในการถามผู้รู้ หรือตั้งใจศึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้องก่อนจะเดินเรื่อง ทุกอย่างคงไม่จบลงด้วยการเสียเวลาทั้งวัน และความวุ่นวายที่ไม่มีใครจำเป็นต้องเจอ บทเรียนจากเรื่องนี้คือ การกระทำที่เกิดจากความโง่เขลาแม้จะดูเล็กน้อยในสายตาผู้ก่อแต่ผลกระทบอาจใหญ่หลวงกว่าที่คิด โดยเฉพาะเมื่อมันไปเกี่ยวพันกับระบบกฎหมายและผู้อื่น จึงควรคิดให้รอบคอบก่อนจะพาความมั่นใจผิดๆไปสร้างปัญหาให้คนทั้งโลกต้องรับกรรมร่วม